คะเก๋ได้ยินข่าวมาว่าเขาจะปลดบูโรให้กับคนติดแบล็คลิสต์แล้วใช่ไหมคะพี่
หลายๆท่านคงได้ยินข่าวมาแล้วบ้างว่าเครดิตบูโรเนี่ยจะทำการล้างประวัติผู้ติดแบล็คลิสต์ ก็ถือเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนนะแต่ว่ามันก็มีหลักเกณฑ์ของมันอยู่ว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน จากเดิมไอ้เจ้าเครดิตบูโรเนี่ยจะกำหนดให้บริษัทสมาชิกเนี่ยส่งข้อมูลของลูกหนี้เข้าไปในเครดิตบูโรกลางนะว่าจ่ายเป็นยังไงมีล่าช้าหรือเปล่า มีค้างชำระอะไรหรือเปล่านะจนกว่าจะชำระหนี้ครบแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยชำระหนี้ไม่ครบเนี่ยก็จะติดบูโรตลอดไป แต่มันมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ให้บริษัทสมาชิกเนี่ยส่งข้อมูลลูกหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียเนี่ยให้แก่เครดิตบูโรเป็นระยะเวลาแค่ห้าปี และเครดิตบูโรก็จะแสดงข้อมูลของลูกหนี้ไปอีกสามปีรวมระยะเวลาทั้งหมดเป็นแปดปีแล้วก็หลังจากนั้นไปข้อมูลก็จะถูกลบออกจากระบบ ใครที่ติดบูโรอยู่ในระยะเวลาสักประมาณแปดปีเนี่ยก็ลองไปเช็คกันดูนะครับเผื่อว่ามันจะปลดแล้วแล้วก็ใครที่ปลดแล้วหรือว่ากลับมาทำธุรกรรมได้ตามปกติแล้วเนี่ยก็รักษาเครดิตกันไว้ดีๆอย่ากลับไปเสียอีกนะครับ